เป็นเจ้าของคลิปก็พูดดิ
เออพูดดิ
พูดทีละคนเลยครับเจ้าของคลิปอ่ะ เงียบเงียบ
<laughs>
เอาพูดดิจะใครเปิดก่อน
เออ ไม่ใช่ผมอ่ะผมกดทีหลัง
ให้กดแล้ว
โอเคครับก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ผมมาเล่น เป็นอะไรวะ
แม่ผี
แบบผีครับแบบผี เดินก็มีแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก
ผมมีนามว่านั่นแทน
เขาไม่ถามชื่อ
ผมมีน้
ไอชื่อแมปไม่ใช่ว่าพารานอมิกาปะ
ำพารานอ
พารานอมิก้า
กา
ใช่เปล่าวะ
อ่ะ
อาจจะใช่
อ่าน่าจะใช่ปะ
โนโยดา
มาเริ่มเล่นเลยไหม
แต่งตัวเท่เหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็เคนเปิดเลยเคนเนี่ย
ผมเปิดตั้งนานแล้วเนี่ย
ชื่อจนครับ
เราจะจนครับ
กันนะ
จน อืมกดเริ่มเกมสิครับจะได้เล่นไหมเนะครับเนี่ย
นะครับแล้วผมกด
โทษทีครับ
เต้เต้กด
ผมยังไม่ได้กดเลย
เต้
นะครับ
กดกด
ไม่กดครับ เนี่ยครับกดเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ย
กด เร็วๆ
<coughs>
เต้เสียเวลาอัดคลิปเร็ว
เต้เต้เต้กดเลยดิ
เอ้า
ว่าแล้วเออเฮ้อ เออ
เต้อัดคลิปอยู่ไม่ใช่เวลาฆ่าตัวตายเล่น
แตกเลยครับจังหวะนี้เออ
โอเค
กดแล้วครับใครเป็นหัวห้องครับกดเลย
พี่เป็นคนสร้างพี่จะเป็นอยู่แล้วปะ
แตกครับจังหวะนี้ดูปิงก่อนครับ200
Go check the whiteboard for any information that you might need.
ดู เสีย งพูดส
Once everybody's done and made their guesses,
ิ
เรา ถึงที่
เอา
everybody should head
นี่แล้ว
สักกูหลอนเลยครับ
into the room and we'll be out.
ซึ่งบ้านแห่งนี้นั้นมีผีอยู่50ตัวนะจ๊ะ
ไม่ต้องพูดเขาก็รู้เปล่าวะ
เติม
ไม่ถึงครับ มีแค่ตัวเดียวครับถ้าขนาดนั้นผมไม่ได้รับไม่เล่นแล้วครับไม่เล่นครับ
ของเงินครับผมขอ
เดี๋ยวผมจะเอาเป็นเครื่องวัด
กูผีผมขอเอาไม้กางเขนไปละกัน
เดี๋ยวนะทำไมมันมืดแปลก
เออไม่อัปเดตใหม่
ใช่ไหมครับเดี๋ยว
นะครับเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเอาไฟฉาย
เต้ครับ
ผมเอาเครื่องวัดอุณหภูมิแล้วก็เครื่องไฟนะ
อ๋อเต้
แล้วก็เอา
ๆผมเอากล้องไป
มานี่ครับ
EMF
กับไฟฉายนะ
เอามาเอาของครับ
รีบีดูด้า โอ้โห
โอ้น่ากลัวขึ้น
อย่าเพิ่งเอาโดนัทไปนะ
Welcome what in the
โอ้โหถือตะเกียงคือแบบเห็นได้ทุกอย่างอะ
โอ้เรา
เราวางตะเกียงไฟเอาไว้มองไม่เห็นมืดจริงมืดจริงมันของจริงมากเลยอะ
โคตรมืดอ่ะพี่
ได้แล้วเนี่ย
อะไรไม่เห็นเลย
นี่บ้านลืมจ่ายค่าไฟหรืออะไรวะเนี่ย
<laughs> ผมว่านะ
เอาก็ จะตามมาทำไมมาเอาไฟฉาย
มืดมากเลยอ่ะ
เปิดให้ผมด้วยเปิดให้ผมด้วย
น่ากลัว
What the
เปิดประตูให้ล่า อยู่ไหนกันนะอ้าว อย่าปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวครับ
ไปคนเดียวนะ
ครับ ครับอย่า
ไง แล้วผมจะเริ่มเปิดห้อง
วัดอุณหภูมิวัดอุณหภูมิวัดอุณหภูมิ
โอ๊ย
ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ
โอ้ ยโอ้ยโอ้
เขาแยกเปิดประตูกัน
ย
จะวัด
นะฮะ ฮะ
พรุ่งนี้ 21
เฮ้ยเฮ้ยรอให้ผมเข้าไปก่อนเอ้า
มี Ghost Orb
ปิดครับปิด
ห้องนี้22
ทำไมห้องนี้มันน่ากลัวจังเลย
ห้องนี้23โอเคห้องนี้ปลอดภัยห้องนี้ปลอดภัยไม่มีอะไร
อุ้ยห้องนี้ ห้องนี้ห้องนี้โคตรมืดอ่ะ ห้องเนี่ย คนดูดิ
ไม่อันตราย
ไหนวะ
อันนี้
หาเปิดไฟหน่อยมานี่
ครับไปหาพี่ยวนครับ
ปิดแม่งเลย
มีอะไรเลย
มาอุณหภูมิมาอุณหภูมิ
เอ้ย
บ้านนี้มีทีวีไหมอ่ะผมอยากเปิดเกม เล่น Play 4 เปิดได้ไหม
นี่ไง มีคอมด้วยน่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ฮะ ใครทำอะไร
มีใครเอาวัดอุณหภูมิมาเลยเหรอ ทำไมเนี่ย
วัดอยู่
ใครขี้แล้วไม่กดชักโครก
<laughs> เกินเกินครับเกินอันนั้นเกินครับ
ห้องนี้ปลอดภัยห้องนี้ปลอดภัยจะดันเบียดผมทำไมเนี่ย
ไปลงจอดรถ
โอเคโอเค
ไม่ดูไปเพราะผมไม่รู้นะว่าลานจอดรถอยู่ตรงไหน <coughs>
คือเดี๋ยวมันเปิดห้องรอเลย
อะไร
ห้อง
นี่
วะเนี่ย
นี้ติดลบห้องนี้ติดลบห้องนี้ติดลบห้องนี้ติดลบ
อาจจะตายอยู่ในนี้ก็ได้
มี ghost orb มี ghost orb
เออใคร
ghost orb มี
เฮ้ย
ghost orb มี ghost orb
อันเนี้ยห้าสามขีด
สามขีด
ขีดสามขีด
เฮ้ยอันนี้มีอันนี้ด้วยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อันแรกอะไรอันแรกอะไรอันแรกอะไรอันแรกอันแรกอะไร
เลขความเย็นอันเนี้ยความอันแรกความเย็นอันที่สอง ghost orb
พี่ผมเจอผีถ้วยแก้วของ
อันแรกคือความเย็น
ผมหลุด
ของอังกฤษอ่ะ
ผมหลุด
เนี่ย
เอ้ยเอ้ยสวยสวย
เอาไปพี่คุยกับผีนะ
เอาใครก็แน่ไปเอาเครื่องสื่อสารให้หน่อยข้างนอก
เอาละ
เป็นเพื่อน
ผมหลุด
พี่เคน
เลย
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีคนหลุดไป
ผมหลุด
อ่ะผมวิ่งไป
อุ้ยผีจะเพิ่งออกมานะเห็นไม้กางเขนคุณไหม อยู่กับพี่ยูนั่นน่ะ ห้องนี้ไอเย็นโพดอุ้ย
อ้อย เอาเต้ออกอ่ะเอาเต้
เมื่อกี้ไฟมาจากไหนอ่ะ
ผมหลุดพี่
เห็นเงาตัวเองด้วย
เอาไม่เป็นไร
ก็สื่อสารอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
เดี๋ยวเล่นเอ้ยเอ้ยสมุดมาเขียนสมุดมาเขียนสมุดเขียนสมุด
มันเขียนว่าอะไรอ่ะมันเขียนชื่อพี่หรือเปล่า
แค่อันสุดท้าย โอเคครบครบ
มาเขียนว่า
เสียงอะไรดังเนี่ย
สามขีดเหมือนเดิม
มันเป็นสปิริตมันเป็นสปิริตมันครบ
ไม่รู้อ่านไม่ออก
เจ็ดอะไรเจ็ดอ่ะ
แล้วหลักฐานครบแล้ว เขียนสมุดเพื่อหลักฐานครบแล้วเนี่ย เขียนสมุดเนี่ย กลับ
ยังไม่ครบสาม
อย่าเลยแค่
เอามามา
แค่ตัดแค่ตัดแค่ตัดฉากนั้นก็ออกแล้วพี่แค่ตัดฉากนึงอ่ะ
เอามา
มีคนตัดต่อคือพี่ยูสุดหล่อครับ
เงียบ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 
ไหน อยู่ตรงไหนอะพี่
เจอตั้งนานแล้วเจอตั้งนาน
อ้าวอันที่สามอะไรอ่ะ อันที่สามอะไร
เจอตั้งนานแล้วเคนเจอตั้งนานแล้ว
ไฟฉาย
มีอันแรกคือความเย็นอันที่สองคือ Ghost Orb มันเขียนหนังสือไหม
เขียนก็บอกเมื่อกี้นี่ว่าเขียนปะ
ก็มันครบแล้วเนี่ยสปิริตเนี่ยครบแล้วเนี่ย
อันที่สามอ่ะ
ที่สามก็
อะไรอ่ะ
Spirit Book ไงอันที่สาม Spirit Book ครบแล้วเนี่ย
สามขีดเหมือนเดิม
ยกมาได้แล้วนะ
อะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยจุดขาวๆนะ
กดออป่ะ อันที่สองกดออไม่ใช่หรอ
อันที่สองกด orb
รู้สึกว่า easy มากเลยนะครับ
เขาไปไหนกันอ่ะเราก็ไปกับเขาดิพี่เคน
เขาเจอบ้านกันแล้วหาครบหมดแล้ว
ไปพี่เคนไป พี่เคน เคนถือไฟพี่เคนถือไฟไป ไปละ ก็ไปครับ ก็ไปตรงรถเหมือนเดิมพี่
ไปปรุงอาหารเกือบปรุงอาหาร
จะมาไหมเนี่ยมันไม่จบ
เดี๋ยวก่อนพี่เราผมว่า เฮ้ย
จะทำอย่างที่บอกว่าถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ แล้วก็หยุดถ่ายแล้วก็ถ่ายใหม่
ทำตามพี่นะครับ
พี่ไม่ต้องการนะพี่ว่าเอาลงเลยว่ายังไงเนี่ยมันก็ไม่ต้องตัดต่อก็ได้ใช่ปะ เออแล้วทำไมเอ็มไม่รอ stream วะ
เนี่ยสปิริต
ไม่ถูกเฉย
แต่ของผมอาจจะต้องตัดก็ได้อ้าวไม่ใช่ของผมไม่ใช่
stream แล้วมันเป็นแค่หน้าเนี่ยมันไม่เป็นหน้าเกมอ่ะพี่
เอา อ๋อ
ผมมานะครับ
รออีกคนนึง
กรงนกถือเหมือนว่าเราจะไม่ได้ใช้เลยนะกรงนกอะ
ใช่ไม่ได้ใช้เลย
กลับมาแล้วครับ คือ
ใครเป็นคนสร้างก็สร้างนะ
<laughs> เดี๋ยวนะคนสร้างก็สร้าง ต้องกดพร้อมไม่ใช่ไอ้กดไม่ใช่เหรอ
ผมเป็นผู้สร้างครับ
ก็สร้าง สร้าง
เอาด่านอะไร
เอา เอาด่านเอาด่านใหม่ไปเลยด่านใหม่ไปเลย
นัดแกทำอะไรของแกน่ะ อย่าเก็บขวดอย่าเก็บน้ำสินี่มันศิลปะนะ
ด่าน ด่านล่างสุดเลยนะพี่
อ่า
โอเค
ท้าทายไง
ไอ้ด่านสถานีรถไฟนี่คือแบบ กับเคนนี่ผีแบบสวนไปเลยอะ
กดแล้ว กดแล้วมันยังไม่ไปครับรอก่อน
ก็เริ่ม
แล้วครับ
คิดว่าน่าจะเจอไหมหรือว่าไม่รอด
เดี๋ยวนะมีคนหนึ่งที่ไม่ได้มาไม่ใช่เหรอ
เออเต้ ลืม
เขาดู
รอยาวๆ
มวยอินเดียอยู่
แล้วครับผมดู GTA อยู่
GTA ว่ะ
You've arrived.
แข็งป่วยมา
Go check the whiteboard for any information that you might need.
อยากเห็นพี่ยูเล่น GTA เนาะ
Once
มันได้
อะไรเนี่ย
everybody's gone, make your
ซื้อ
ที่ไหนเนี่ย
guesses.
อะไรมันซื้อพอแล้ว มั้ง
Everybody should head into the van and you'll be out.
โอ้ กระตุกเลยโคตรกระตุกเลยอ๋อ
จริงๆความ
เดี๋ยวผมเอาเครื่องวัดไป
เออเดี๋ยวใครก็ได้เอาอีไปแล้วพี่จะเอามาจะเอาเครื่องสื่อสารแล้วก็สมุด แล้วก็ไฟฉายไป
ยัง
เอาเครื่องวัดอุณหภูมิ EMF
กล้องโอเค
มีฉาย
ผมก็ผมเอาเครื่องวัดองศาไปแล้วนะ
E E ใช่ไหม
ไป ครบแล้วไป
โอ้โหมองให้โคตรน่ากลัวดูดิ
มีกล้องอ่ะมีใครเอากล้องมาไหม
ไม่มี
มีเคสแล้วแหละ
ลงไม่ได้ติดที่ลงไม่ได้
ผมขอลอง
ไอเกมดีไอตรงไหนนะ
โอเค3 องศา14 องศา โอ้โหเกินนะ1 องศา22เลยพี่22
ตรงไหน
องศานั่นน่ะ
ติดลบไหม
ตรงนี้
เดินเข้าไปเอากล้องก่อน
ไม่พี่ไม่
ห้องเนี้ย
ไม่ครับไม่
ตรงเนี้ย
ไม่มีครับ
เนี่ย อ่า
ไม่มีครับ
ฮะมีไหม
มีครับไม่มี
ขอโทษครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมไป เอาของ แล้วทำไมนัทมันต้องยืนเฝ้า
ไอ้ขีด ขีดไอ้ขีด
ฮะ
ตรงไหนตรงไหน
ขีดขีดอยู่ข้างบนเลย
ข้างบนเนี่ย
บนเหรอ
E F
EMF level 5หลักฐานหนึ่ง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อันที่หนึ่ง EMF level 5โอเค
เดี๋ยวเดินรอบๆเดินรอบๆก่อนเดินรอบๆก่อน
ดูแล้ว
แต่ที่รู้ๆขอเขียนจดไว้ก่อน
2ไม่ติดลบ
ผมกับเคนลงไปกัน
โอเคเดี๋ยวผมจะได้เลือกว่า
เรียบร้อย5 ขีดใช่เลย
5 ขีดอีกอะ
เวล 5โอเค
มันคือว่าคืออย่างนี้ใช่ไหม
เอ้า
ตรงนี้
เฮ้ย
ว่าแล้ว ไฟนะครับ
เคนปิดไมค์เคนปิดไฟเคนปิดไฟ
พี่เคนเป็นแน่เลยดูแบบทรง
ไปละ <laughs> เออ
ค่ะ
เร็วๆ ฮะ
impostor เคนเป็น impostor
ไม่ใช่ แล้วจะเอา EF มา2เครื่องทำเพื่อ
เออ
ว่าเราจะไม่เจอ ghost orb เลยนะ
หาหลักฐานต่อ
-5
5 ขีดอีกแล้ว
ไม่พูดไหมพี่
มี
ได้อีกแล้ว
มันเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นบัญชีป่ะ
เมจี เดินรอบๆก่อนนะสำรวจก่อนครับ
ผมเดี๋ยว ผมขอขึ้นไปเอาไม้กางเขนก่อนนะ
ไปสำรวจที่เผื่อมี อันน่ะ
นะผมขอเครื่อง EIF หน่อยแบบนึงนะ
ผมขออยู่กับพี่ยูแล้วกัน
อาจจะเจอแบบพวกความเย็นหรือไม่ก็อะไร
ไม่ไป
5 ขีดอีกแล้ว
เอาของก่อน มีอยู่สองคนอะเอาของ
เอาไม้กางเขนไป
โอเคเดี๋ยวผมอยู่กับพี่ข้างล่าง
เอาเกลือเกลือเกลือเอาเกลือด้วยเอาเกลือด้วย
พี่เคนมองรอบๆด้วยนะพี่เคน
เอาไปด้วย
ไม่อะจะไปคนเดียวลาก่อน
เดี๋ยวจะเจอก็ได้นะ ไอพี่อะดูดิ
ดูมา
อะไร
เลยเกลือไหนเลยเกลือไหน
เออ
เขาเรียกว่าสำรวจ
เออขอกล้องตาก่อน
เอาเลยเกลือไหนพี่ยูเลยเกลือไหน
ตรงทางเดินเนี่ย
ถ้า
เอ้ยตรงนี้ มันไม่มีวิญญาณเลยอะ
ใช่ ห้องนี้อ่ะ
เอาแถวๆตรงนี้ดีกว่า
อีกแล้ว 2.9 22.8
ไฟหน่อยส่องไฟหน่อย
ฮะ
วางเกลือ
คือตอนนี้ผมพยายามจะหาผีถ้วยแก้วอันนั้นน่ะ ผีถ้วยแก้วของอังกฤษอะ
เอออันสุดท้ายเดี๋ยวไปเอาเกลืออันนึงมาก่อนเดี๋ยวก็ไปเอาเกลือก่อน แป๊บนึงนะ
อยากรู้แค่ว่า
ไม้กางเขนไปก่อนด้วยกัน
มันอยู่ห้องไหนวะเนี่ย
มาว่ากับพี่อยู่
ห้องแต่ละมือก็โคตรน่ากลัว
โอ้โคตรมืดอ่ะ
อุ้ย
ปรับแสงใหม่ทีนี่โคตรน่ากลัว
ไม่ติดลบ
เฮ้ย
รับผมข้างบนหน่อย
ห้องน้ำ
โอ้โคตรมืดเลย
การละ ใครวะนะอ๋อพี่อยู่
ตกใจหมดเลย
ได้มารับผมหน่อย
ไม่
ดูวิญญาณ
ร้าย
มีห้องไหนเลยเหรอ
โอ้ห้องเยอะจังวะกูว่ากูอยู่ข้างในนอนเลย กูตกใจ โอเค
ครับ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ย เฮ้ย มืดก็มืดไป
สมองพวกเราลดเยอะมากเลย
ใช่ กลัวไป หลายห้อง
ไม่มี
โอ้ โอ้ย
อ๋อย
เกลือ
จะไม่ฉายหมดไปเนี่ย แต่ไม่ฉายไม่ได้เลย ดูชื่อ
เฮ้ยตกใจแดง
ขอดูก่อน
ใจส้มแดงโอ้โห
ไม่มีเลยอะวิญญาณไม่เห็นเลย
ก็ไม่มีห้องไหนเย็นเลยพี่
นี่
รู้สึกมันจะยาก
เอาไม้กางเขนหน่อยละกัน น่ากลัวเลย
ได้เพราะว่าไม่ได้ดี เอางั้นก่อนนิดนึงผมขอเรียกชื่อผีก่อนเดี๋ยวขอเรียกชื่อผีก่อน
คิดว่าผีเป็นประเภทไหน
เกลือปะวะ
ในห้องนี้มีวิญญาณนะมีแต่
เสียงอะไรวะ
วงกลมขาวๆด้วยเนาะตรงนี้เนาะแล้วก็หายไป
หยิบเกลือปะวะ
แล้วไม่
ไม่เหมือนผีหยิบเกลือเลย
เดี๋ยวนะ เต้เจอวิญญาณเหรอ
มันน้อยลงอ่ะเกลือมันน้อย
ฮะ
ใช
ลงอ่ะ
่
โอเคทางนั้นก็ต้อง
นี่
อะไร
อ่ะเออนัดเดินมาตรงนี้แล้วเจอตรงขาวน่ะตรงหน้าพี่
มันเหมือนเกลือมันน้อยลงเลยอ่ะ
พี่ลองดูไหม
ไม่
พอไปไม่ได้นะ
เออมีขาวจริงด้วย
เป็นบัญชี
มันชี่มันชี่ มันฉี
นี่
นัดวางตรงนี้เกลือเยอะไม่ใช่หรอ เป็นแถบเลยนั่นน่ะ
หมดแล้ว
คนละฝั่งหรือเปล่าฝั่งนี้หรือเปล่า
What the fuck
เฮ้ย
โอเคครับ
พี่เคนไอ้นั่นแหละตรงขาวตรงหน้าพี่
เฮ้ยตรงนี้อุณหภูมิเย็นตรงนี้อุณหภูมิเย็น
ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้
ครบละครบละ
เนี่ยตรงนี้
ครบละครบละไปไปไป
ขาว
อันที่สองอะไร
ขาวเป็นวงกลม
อันที่สองกดออฟฮะ
ต้นออฟ
พอเต้เจอวิญญาณแล้วก็ความหนาวก็ใช่
ES อันแรก ES
ป่ะผมไปละ
ที่สาม
กดปุ่มเลย
ใจนะ
ไม่มีใช่ไหมพี่
กดเลย ผมกดนะ
โอเคไปแล้วก็เสร็จเลยนะแล้วก็ไปทริปเลย
มีคลิปเลยครับ
ชีมันเป็นบัญชี
มีคลิปเลย
ใช่แล้วก็บันจี้ บัน
แล้วก็
จี้
ว่าอยู่ทำไมมันไม่โผล่ว่าเป็นบัญชี
อืม อะไรมันกันนะเนี่ยโดนัทเนี่ย
บัญชี
เย้
One two three four five I love บันจี้
คือเกย์
ของแท้
ฮะ
ของผมมัน
ในวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เว้ย
Subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดแชร์ให้พวกเราแล้วพวกเราจะดีใจมากเลย
แต่ใครอ่ะนะ
ครับ
ครับ
ปิด
เจอกันใหม่วันหน้านะครับ
ครับ ไปก่อนครับ
บ๊ายบาย
See you again.
แล้วก็ไม่ตั้งเป็น EP 1 EP 2 EP 3เนี่ย
อ๋อ
ไปแล้วมีคนโทรมาไปนึง
แล้วก็นัดเป็นเกย์